มันหยังเนาะบัดนี้สีโบสีบาอยู่พี่น้องบัดนี้
บ่าวนัดจนย่างกายไปแล้วจ้าเบิ่งเนี่ย
อุ้ย
พี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองครับ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งบู
อุ้ย
ย พุ่นพุ่นพุ่นหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่พี่พี่หมู่เพิ่นไผเพิ่น
ทางนี้เป็นไข่ครับทางนี้
ไผ พี่พี่
ทางปิดจูมมัน้ครับ
โอ ย งามแฮง หมู่อีกหมู่หนึ่งเนาะเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้ หมู่ที่สองเลยนี่เนาะของปี ที่ได้เก็บ สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องหลังจากที่หยุดไปมื้อหนึ่งจ้ะมื้อนี้ก็พาเข้าป่าเราหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะไปลุ้นไปชมนำกันจ้าสิหมานสิได้เฮ็ดหยังจ้าไปกันเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเช้ากอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ครับวันที่ห้าเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หมายมื้อนี้ก็ป่าบ้านสังหอมครับตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
ดอกแรกแหกมานจ้ะพี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ สองดอกเด้ ผึ้งแดงสีจ้ะ ขาอ้วนๆ จุ่มกำลังงามเนาะ ดอกกำลังงามจ้ะ เห็ดองค์นกจ้ะพี่น้อง อิหยังคือเห็นดอกเดียวงามแฮง ผึ้งส้มเนาะ ดอกเพิ่นตุปุอยู่ ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่ง
เมื่อวานบ่ได้มาเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานหยุดไปเก็บบักม่วงครับ
เมื่อวานนี้เห็ดสิขึ้นจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานเห็ดสิเกิดหลายอยู่เนาะ เพราะว่ามื้อก่อนนี่ได้ไปมีแต่ดอกกำลังจูมครับ
อืมพี่น้องมึงเนี่ย
มื้อนั้นเก็บมีแต่ดอกน้อยๆขาสั้นๆเนาะ
ป๊า ด จ้ะ อิหยังเห็ดคือสิดอกใหญ่ไว้
เห็ดมื้อนี้คือจั่งดอกใหญ่อยู่ครับ
มื้อนี้ดอกสมบูรณ์เลยจ้ะพี่น้องพี่ งามแฮง อืม ดอกพอดีงามจ้ะ
มื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็มากันหลายเนาะ
อืมมื้อนี้รถหลายแฮง งามงามเนาะ นี่จ้ะ พูนดอกหนึ่งมาแล้ว
เห็ดบดดินครับ
ดอกงามอยู่เนาะ
ก็สิเริ่มห่างเนาะ
จ้ะ นี่ราคาเพิ่น กำลังจูมเนาะ
เห็ดผึ้งแดงสีครับ
โอ้โห พี่น้อง
แต่ว่าดอกใหญ่แฮงเนาะ
ตุปูอยู่จ้ะ โอ้ยดอกเพิ่นสมบูรณ์ขนาดเนาะ ผึ้งทหารจ้ะพี่น้อง รสชาติเพิ่นขมเด้อจ้ะนี่
มันหยังเนาะบัดนี้สีโบสีบาอยู่พี่น้องบัดนี้
บ่าวน่าจะย่างกายไปแล้วจ้ะเบิ่งเนี่ย
โอ้ย
พี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองครับ
โอ้ ยเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งบู
โอ้ย
ย พุ่นพุ่นพุ่นหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่พี่พี่หมู่เพิ่น อ
โอ้ยออกเดินเป็นแปลนมองพี่น้องเพิ่นจอดรถเนาะ
ี โอ้แปลนเนาะ เพิ่นก็หาไปแล้วเด้นี่ นี่จ้ะอุ้ยงามแฮง อย่างกันสายหลายเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยงามแฮงครับ จักดอกอะซอกอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดอก
สิบดอกพอดีครับบ่ขาดบ่เกินเลยเนาะ
จ้ะเก็บกันเลยจ้ะพี่น้องวันนี้ หมู่ที่สองเลยนี่เนาะของปี ที่ได้เก็บ อืมดอกใหญ่ๆเนาะ คันรุ่นนี้เบิดจ้ะ อืมดอกเห็ด อืมเรียงกันเลย
ข้างกันครับ
ไข่
ทางนี้เป็นไข่ครับทางนี้
ไข่ พี่พี่
ทางผิดจูมมัน้ครับ
โอ ย งามแฮง หมู่อีกหมู่หนึ่งเนาะหัก บ่ไกลกันจ้ะพี่น้องนี่
ข้างกันเนาะ
อื้อพุ่นน่ะ ทั้งจูมทั้งไข่อืม พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง
หมานเห็ดละโงกครับมื้อนี้
ข้างกันเลย แนมมาพอดีเห็นเหลืองๆ
เก็บหมู่นั้นแล้วแนม แนมมาข้างกัน เห็นแต่เหลืองๆครับ
หมู่นี้เพิ่นกำลังอันนี้เลยเนาะ กำลังโผล่ขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง หมู่นี้มีทั้งไข่ ทั้งจูม
จุ่มน้อยจุ่มใหญ่เนาะ
จ้ะรุ่นนี้เบิดบ่เนาะ นี่จ้ะพี่น้องทั้งจูมน้อยเพิ่น
ดอกเพิ่น อยู่ใต้ดินเนาะ
จ้ะ
อันนี้แตกขึ้นคือจั่งเห็ดเพาะนี่ครับ
เห็นแต่เพิ่นแตก
เห็นแต่ดินตูนๆขึ้นเนาะ
เปิดเบิ่งพอดีเป็นเห็ด เพิ่นนะ ดอกใหญ่เพิ่นอุ้ย บ่ทันเฒ่าเด้อจ้ะใหญ่ <laughs> กำลังพอดีกินอุ้ย พี่บ่าวนัด นั่นเห็นแต่หลังหลายๆ
สามสี่ดอกเลย
แต่ดอกงามๆเนาะ
ยังงามอยู่เนาะ
จ้ะ อืม มีแต่ดอกงามๆ นี่
ถ้าเกิดแนวนี้มัน
<laughs> อิหยังล่ะเนี่ยอันนี้บัดนี้
แดงยังอ่ะเท่าก่อย
แดงขาหลายเด้อนี่
ยังแดงคาลายเนาะ
จ้ะ อู้ยเกิดจั่งใดเนาะ
เห็ดขอนขาวครับ
มาพ้อเห็ดขอนขาวขอนหนึ่ง
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะกำลังอ่อนๆเลยเดี๋ยวนี้
เห็ดก็ออกหลายชนิดอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดแดงเห็ดดินก็ออกอยู่ครับ
อือดอกอ่อนแรง พอดีแกงเลย แกงแทบสิบ่ได้หยำ อืม
ดอกกำลังงามครับ
ดอกพอดีเนาะ นี่จ้ะ จุ่มหนึ่ง
แดงซี่ครับ เห็ดผึ้งเขาครับ เป็นโมอยู่เนาะ
จ้ะอืมนั่งจ้ะพี่น้องอยู่เลย
ทางไหนก่อน
พี่เอาดอกใหญ่ไปเก็บก่อน
จูมเพิ่นครับ
จุ่มหนึ่ง อยู่เถอะ
ผึ้งแดงขาลายครับ ดอกใหญ่งามแฮงเนาะ
อุ้ย
เห็นดอกเดียวครับ ผึ้งทหารครับ แม่นบ่สกอย
อืม แม่นนะอืมเป็นเหงาเลยเนาะอุ้ยคุณนะโหแพงพี่น้องสามดอกนี่แกงอิ่มเลยเดี๋ยวนี้เป็นจุ่มเลยจ้ะพี่น้องตัวใดก่อน
บ่แม่นเห็ดผึ้งข้าวแล้วโลดเนาะ
จ้ะ
คล้ายๆกันครับ
แต่ว่าขมเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าสิมีรสชาติขมครับ ออกขมๆ
อืมเนาะดอกเห็ดแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ
เห็ดผึ้งหวายครับ แกงแซ่บคือกันเด้อเนาะผู้มักขมครับ
จ้ะ ดอกนี้งามเลยเนาะอุ้ยดอกงามเนาะแดงสีจ้ะอีจุ่มเนาะ
มื้อนี้กลายเป็นเห็ดห่างเลยเนาะ
จ้ะเมื่อวานสิพอมีอยู่เนาะ
เมื่อวานสิคักอยู่เนาะสกอยครับบ่ได้มาครับ
จ้ะ
นี่พี่น้องเพิ่นก็มาหากันหลายเนาะ
งามเนาะขายาวๆจ้ะ
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะรอบนี้เพิ่นเกิดบ่คักเด้อจ้ะพี่น้อง เอาดอกน้อยก็น้อยเนาะ พี่ดอกหนึ่งค่ะ
ดอกกำลังงามครับ
อุ้ยงามแฮงจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหยังเจ้ากอย
เห็ดบดดินจ้ะ
โอ้ยเป็นจุ่มอยู่ตัวนี้
เป็นเงาจ้ะพี่น้อง งามแฮงเลยนะ
ดอกงามอยู่เนาะ
นี่เนาะ
ดอกหลาเพิ่นเนาะ
จ้ะ อืมพี่น้อง ดอกงามขนาดเลยจ้ะ
ผึ้งเหลืองครับ
พอเทื่อละดอกเนาะ
บ่ทันพ้อเป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ เพิ่งเขาจ้ะ
ตกเที่ยงตกบ่ายมาฟ้าฮ้องพึมครับ
ฟ้าครึ้มมาเนาะ ตกอีกบ่จักจ้ะมื้อนี้ กำลังงามเนาะ นี่จ้ะ อู้ดอกนี้งามค่ะ คักแท้
ยังดำๆอยู่ครับ
โอ้ ย เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องเห็ดบดดินป๊าด
สมบูรณ์แฮงเนาะ
จ้ะ
สิเป็นเห็ดดินเห็ดหยังออกไปเนาะ
จ้ะเห็ดหน้าหวานจ้ะพี่น้อง
เห็ดหน้าหวานเห็ดหลังเขียวครับ เห็ดแดงเห็ดหยังก็คือจั่งเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ อืม
ได้อยู่บ่
โอ้ย ไม้ทับเพิ่น อืมเป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง
ดอกจูมมันครับ
อืม
โอ้ยขา โอ้ย
ปานนั้นยังบ่สุดเด่นจ้ะ แดงสิดีเนาะ พี่ชมเนาะ อืม พี่เนาะ ดอกนึงจ้ะ ดอกนึง พี่เนาะ ดอกนึงจ้ะ งามจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับเจ้ากอยครับมื้อนี้
จ้าก็มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะพี่น้องผลงานที่เฮาได้มื้อนี้ก็หมานเต็มสองกระตาเนาะหมานหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปหมานเอาเห็ดระโงกเหลืองสองหมู่เนาะ หมู่ละเป็นสิบดอกจ้ะพี่น้องก็สิได้เป็น เห็ดบดดินเห็ดแดงซี่จ้ะเห็ดแดงคาลายเฮาก็ได้ดอกหนึ่งเนาะแล้วก็ได้เป็นเห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งทหารจ้ะ ก็ถือว่ายังได้ยังหมานจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบานากับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่า ยังหมานอยู่เนาะซอกอย
จ้า
ว่าแต่สิบ่ได้เตรียมซองตาครับมื้อนี้มาหาเบิ่งเห็ดแดงซี่เนาะมื้อเช้า ไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งแดงซี่ก็ ห่างๆครับพี่น้อง มามื้อนี้ห่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาหากันหลายครับก็เลยไปเลาะหาไปหามาก็ไปตามเห็ดระโงกสองหมู่เนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็มานเป็นเห็ดเผิงร่วมครับพี่น้องมานเป็นเห็ดร่วมครับ เห็ด หลากหลายอย่างอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับ